ติดแล้ว
ติดแล้ว ติดแล้วลูก
เสร็จ
น่าจะเป็นชะโดแล้วเพราะว่าลักษณะอย่างนี้ชะโดแล้ว โอเคคันใช้ได้อยู่คันสวยอยู่ลูก
ร้อยสามสิบเก้าบาทเอาช่วยขายคันหน่อย
เป็นชะโดแต่ว่าไซส์
สามสิบเก้าบาทนะ
ไซส์อาจจะไม่ใหญ่มากไซส์น่าจะไซส์โลโลโอโอว่าโลน่าจะโลกว่าสองโลไม่ใหญ่มาก
ร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะ
ชะโด
คันที่ลุงใช้
กินแล้วเห็นไหมป๊าป๊า ให้เหยื่อเยอะเกินไปเลยวัดไม่ค่อยรู้เหยื่อเบาหน่อยใส่เหยื่อในตะกร้อน้อยหน่อย
อ่าตกของ
ต้องปรับมาหน่อย
นะครับ
โอ้โอ้คันใช้ได้อยู่คันสวยอยู่ลูก
ร้อยสามสิบเก้าบาทค่ะ คันเบ็ดร้อยสามสิบเก้าบาทนะ เผื่อใครอยากซื้อ
หากสนใจคันนะครับ
โอ้ฟองฟองสะบัดใหญ่โอ้โอ้มาแล้วมาแล้ว
ร้อยสามสิบ
ราคา
อ่า
เก้าบาทค่ะ มีทั้งคัน bait แล้วก็คัน spinning นะคะ
ลูกสาวหยิบสวิงข้างหลังให้ที
มีทั้ง bait แล้วก็
อ่า
spinning ค่ะ
นี่เห็นตัวไหมลูกเข้ามาเข้ามาดูปลาหน่อย เข้ามาดูซูมใกล้ปลาหน่อย
มีทั้ง bait แล้วก็ spinning ค่ะ
อันนี้ปลาที่คุณชายตกได้
อ่านี่ครับมีตะกร้อนะลุงชายตะกร้อทำเอง ใส่ไส้ปลาทูไปในตะกร้อแล้วก็ผูกเบ็ดไว้เราจะผูกเบ็ดข้างๆตะกร้อให้ห้อยออกมา
ร้อยสามสิบเก้าบาท มีทั้ง bait แล้วก็ spinning นะคะ ที่ลุงใช้จะเป็นคัน spinning ค่ะ เผื่อใครสนใจอยากซื้อไปใช้
นี่ เบ็ดเหลือตัวเดียวอีกตัวเมื่อกี้กินขาดลุงชายขี้เกียจผูกใหม่
action ดีอยู่
action ดีดูนะครับคันใช้ได้เลยคันเท่าไหร่นะลูก
ร้อยสามสิบเก้าบาท
โอ้ร้อยสามสิบเก้าบาทโอเค ไม่แพงไม่แพงลูก
หากสนใจนะครับ ไปดูในตะกร้าเหลืองได้นะครับ
มีทั้ง bait แล้วก็ spinning เลยค่ะ
ป้าเอาแล้วลูก
ดูจาก
หยุดอีกแล้ว
ครู่สักครู่หนึ่งนะครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอาป้าเอาแล้วลากแล้วเดี๋ยวให้ลากยาวหน่อย
โห สวยว่ะคันนี้
โอ
ไม่ติดเหรอ
้
ติดติดติด
อยู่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 มันเป็นรูดกิ่งไม้ปลาไม่ใหญ่
แต่คันสวยมากเลยอ่ะ
ปลาไม่ใหญ่น่าจะเป็นปลากดหรือปลาตะเพียนมันไปรูดเข้าไปรูดในคาอะไรไม่รู้
คันสวยมาก
ใช่ ไม่เป็นปลากดเล็กก็เป็นปลาตะเพียนลูกแต่มันน่าจะเป็นปลากดเพราะการวิ่งมันเป็นปลากด ลากสายเป็นปลากด นั่นไงปลากดไม่มีผิดเลยเพราะการลากสายเป็นการลากสายปลากดถ้าเป็นตะเพียนแดงตะเพียนแถวการการลากสายมันจะไม่แบบนี้
นี่นะครับคนที่สอบถามเมื่อสักครู่ว่าอยากให้เห็นปรากฏนะครับ
อ่าปลากดครับแต่ไซส์ไม่ใหญ่ครับไซส์กำลังชูชี
เอ้า
คุณอนิรุธบอกเขาไปว่าบอกเขาแหลมครับ
<laughs> บอกเขาแหลม
ตกปลาอะไรเหรอครับ ตอนนี้เอ่อจะตกปลาหน้าดินอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ได้ปรากฏขึ้นมา
ครับ ได้ปรากฏที่ลูกชายตกหน้าดินตัวแรกเลยกินเลย เมื่อกี้ลุงชายตกกลางน้ำได้ปลาอ่าปลาไอไอโดสามตัว กลืนซะแล้วลูกน้องกลืนซะแล้ว
น้องกืนจะโดครับ
ดูคัน ดูคันก่อน
ดูคันลูกดูคัน
ทุกคนดูคันโอ้
ดูคันดูคันนะครับ ดูคันพี่อ้อม
คันแล้วก็ลอก
นี่ครับพี่อ้อมตกได้นะครับ
คันเพิ่งจะได้มาเมื่อคืนครับ
หลังจากนั่งแห้วไปสักพักหนึ่ง
อันนี้เจิมคันแล้วนะคะ
อ๋อ
มีคันใหม่แล้วนะครับ
หมานอยู่หมานอยู่
ไอ้ก้อนใหญ่กว่าของ
คันใหม่เพิ่งตกครั้งแรกนะครับ
เอ้ย
ป้าอีก
โอ้ยกดตัวใหญ่
ทีหลังดังกว่านะสิเขาเรียกทีหลังดังกว่า
ใหญ่กว่าของป้าอีก
ไซส์ใหญ่กว่าของที่ป๊าป๊าตกนะครับ
โอ้แต่ก่อนว่าคันนี้ป้ากิน
เอาสวิง
นี่ ลอกแล้วก็คันใหม่นะคะ เจิม
เอาสวิงเอาสวิง
อันนี้เพิ่งเพิ่งใช้
กลืนไปแล้วเหมือนกัน
โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ครั้งแรกเลยครับ
กลืนไปแล้ว
เหลืองโอ้เหลืองด้วยสีเหลืองอ๋อยเลย
แล้วก็แล้วก็คืนไปแล้ว
กลืนไปแล้วเพราะว่า
อ่าถ้าเกินถ้าถ้าเกินก็ยกไปคันขึ้นเลยก็ได้มั้งลูก
เพราะว่ากลัวมันไม่ติด
อ้าวของป้าป้าก็น่าจะกินแล้วมั้งสายมาอยู่ตรงนี้
ตั้งค่า การลอกแดงขอบคุณนะครับคุณแนทสำหรับการช่วย ผมทุกอย่างเลย
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว